ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะคะ สำหรับแลงนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อสิงหารกับของพ่อหมอเนาะค่ะเนาะ พ่อสิงหารงวดมื้อคืนนี้ งวดวันที่ 13 เน้น 1 มา 1 อีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาที่ 14 แต่ว่า 61 ไปออกล่างทั้ง สปป.ลาว แล้วก็ไปออกลาวสามัคคีพร้อม ส่วนของพ่อหมอ 14 ตรงๆ ของพ่อหมอ 14 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม แฟนคลับ FC ของพ่อหมอก็ติดตามต่อไป ของพ่อสิงหาก็ติดตามต่อไป เพราะว่าเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดแล้วเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะเอาลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ออกไป อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับสายด่วนก็มีคือเก่า แอดจะพยายามลงช่อง YouTube เพราะว่ากะลิตูนผู้อยู่ทางช่อง YouTube คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิพยายามสรุปตั้งแต่เที่ยงพี้ละ ตอนบ่ายให้มันได้ลง ถ้าไปสรุปเอาบ่ายค่ำจั่งซี้มันก็ช้าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสายด่วนกับค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ประกอบหลายๆ อาจารย์ หลายๆ ขั้นตอนนะคะ ซั่วเพิ่นสิส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้มาเบิ่งประกอบซะก่อน เมื่อคืนนี้สายด่วนได้ 67 14 ปรากฏว่าหลายท่านหลายคนซื้อ 14 ซื้อ 67 แต่ว่าบ่ได้ซื้อบนซื้อล่างไว้ มันต้องซื้อบนซื้อล่างไว้เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันบ่แน่นอน เฮาว่าบนมันอาจจะไปล่าง เฮาว่าล่างมันอาจจะไปบนนะคะ อันนี้คือความบ่แน่นอนของตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องกันไว้ เฮาต้องกันไว้ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม บ่มั่นใจว่าอยากเข้ากลุ่ม มันจะมีกลุ่มไทยลาว กลุ่มหวยหุ้น ทุกหวยทุกหุ้น ไผมักฝึกสมองประลองปัญญา เข้าไปอยู่ในกลุ่มหุ้น กลุ่มหวยทุกอย่าง ไผมักเงียบสงบให้ไปอยู่ในกลุ่มไทยลาว แล้วก็มีห้องบริการฟรีตลอดสาย แต่เวลาถืกมาก็แบ่งน้ำใจให้อาจารย์เพิ่น อันนี้เป็นห้องฟรีก็ทักแชทมาได้เนาะค่ะ ทัก บ่แม่นทักไลน์มาได้ ว่าจะเข้ากลุ่มใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับกลุ่มตัวเลขแนวทางทั้งลาวไทย หรือหวยรวม จะมีเลขพิเศษเข้าให้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนกะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้เข้ากลุ่ม VIP บ่ไทยลาวกับหวยรวมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันความคุ้มมันต่างกันนะคะ เอาท่านผู้ชมคะ ไปรับชมตัวเลขแนวทางของพ่อหมอกับพ่อสิงหารนำกันเนาะค่ะเนาะ หลังจากพ่อหมอกับพ่อสิงหารแล้ว แอดจะเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามกับของลุงหมานลงให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงไปพร้อมๆ กันเลย ตัวเลขแนวทางของพ่อสิงหารก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อสิงหารบอกว่าวิ่งรูดที่ 4 กับ 5 4 กับ 5 ตัวเลขแนวทางจับคู่ให้มี 94 95 85 86 05 06 07 76 เอ๊ะ ลาวคือบ่ได้เน้น บ่ได้ถามลาวเนาะ บ่ได้ถามลาวว่าลาวเน้นตัวใด เที่ยวที่แล้วลาวว่าเน้น 1 เลย ลาวว่า 1 มาแน่นอน เดี๋ยวมึงก่อนบักคะ ลาวส่งตัวเน้นมาให้ ลาวว่าเน้นมาแน่นอน ลาวว่า โอ้ เพิ่นเน้น 5 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเน้น 5 เน้นที่ 5 นะคะ งวดที่แล้วเน้นที่ 1 เที่ยวนี้เน้นที่ 5 เที่ยวนี้เน้น 5 สิเป็น 5 หยัง 95 85 บ่ หรือ 05 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเน้นให้นะมี 94 95 05 อันนี้คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ตัวที่พ่อสิงหารเน้นให้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีประมาณนี้ 94 95 05 06 ตัวรูดตัววิ่งนั่นคือวิ่ง 5 นะคะ ตัวรูดตัววิ่งคือวิ่ง 5 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อสิงหารนะคะ ท่านผู้ชมมักชอบก็แคปหน้าจอไว้ ถ้าพิจารณาเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลย ส่วนตัวเลขแนวทางของพ่อหมอนะคะ ของพ่อหมอ ของพ่อหมอ ของพ่อหมอตัวเลขแนวทางของเพิ่นว่า 6 กับ 1 6 กับ 1 6 กับ 1 ก็บ่ได้บอกว่าเน้นตัวใด ตัวเลขจับคู่ให้มี 86 14 13 17 01 07 47 48 18 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่เพิ่นเน้น ตัวที่เพิ่นเน้นคือ 48 48 48 กับ 17 48 17 86 เอา นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผลสิเป็นจั่งใด เฮามาไปติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อหมอกับของพ่อสิงหารเนาะค่ะเนาะ เที่ยวที่แล้วพ่อหมอเข้า 14 ตรงๆ พ่อสิงหารเข้าตัวรูดตัววิ่ง เที่ยวนี้พ่อสิงหารบอกว่าเน้น 5 4 กับ 5 เน้น 5 แต่ว่าของพ่อหมอคือบ่มี 5 มีแต่ 4 เอา อันใดก็เกิดขึ้นได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ท่านผู้ชมตัดสินใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อหมอกับของพ่อสิงหารก็ประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคนะคะ เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนะคะ เฮ็ดอิหยังก็ขอให้มีชัยไปตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ